ไปแล้วฉันจะได้ยาไปขายเอาไปเสพยา
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ย
ของผมไปไหน
เฮ้ย ฉันหิว ไม่ได้เป็นปอบนะแสดงเป็นคนติดยาอีกแล้ว โอ้ยฉันอยากยา
นี่คือพ่อผมครับพ่อผมเขาเป็นคนติดยาเสพติดตั้งแต่พ่อติดยาก็มีแต่เรื่องเดือดร้อนจนแม่ต้องโทรให้ตำรวจจับตัวไปบำบัดหลังจากที่พ่อไปบำบัด สถานการณ์ที่บ้านก็ดีขึ้น อืมนี่คือคอมที่แม่ซื้อให้เราสอบชิงทุนได้แม่ก็เลยซื้อมาให้ ดีอ่ะมีคอมแล้วจะได้ทำรายงานส่วนตัวได้สะดวกสักที
กว่าจะหนีออกมาจากศูนย์บำบัดได้ใครมันแจ้งตำรวจจับเรา หิว อยากยา นี่บ้านเรานี่นะไม่น่าจะมีใครอยู่ แม้แต่บ้านตัวเองฉันก็จะขโมยเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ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 ฉันจะปีนทำไมในเมื่อบ้านมันไม่ได้ล็อกโง่จริงๆเลย
โอ๊ย ปวดท้องจังเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
เฮ้ย ไปเดี๋ยวนี้ล็อกบ้าน หน้าต่างก็ได้ อ่า ลืมล็อกมาอยู่จริงๆด้วยคนบ้านนี้ ชอบประมาท เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 โอ้ บ้านเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่เราไปบำบัดโอ้โห เฮ้ยแม่ลูกใครเนี่ย โอ้ โห ไปขายนี่ได้สี่สาห้าหมื่นแน่ๆอ๋อ โน้ตบุ๊กของเจ้าลูกเรานี่นะแม่มันคงจะซื้อให้เป็นของขวัญ รักดีจริงๆรักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาเฮ้ยไปแล้วฉันจะได้ยาไปขายเอาไปเสพยา
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ย
ของผมไปไหนแม่ครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ครับพ่อขโมยของ
เฮ้ยอันนี้ของแกใช่ไหม
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณพ่อแล้วกันไปเฮ้ย
เฮ้ย พ่อ
อ่าอ่า
ทำไงดีพ่อขโมยคอมเราไปแล้วอุตส่าห์ซื้อใหม่ด้วย ฮะคิดออกแล้ว โทรหาหน่วยพิเศษ โทรศัพท์ ฮัลโหลครับ หน่วยพิเศษใช่ไหมครับช่วยไปจับพ่อผมหน่อยครับเขาหนีออกมาจากสถานบำบัดคนติดยาเขาขโมยคอมผมไป ช่วยหน่อยนะครับ
เฮ้ยปล่อยฉันจับฉันมาทำไมเนี่ยฮะ
แกขโมยคอมลูกแกทำไม
เออนี่เป็นลูกฉันแกมายุ่งอะไรด้วย
เขาไอ้
ไปเฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับพ่อผม พ่อคอมผมขึ้นมา
เฮ้ยพี่เจช่วยพ่อด้วย
ไม่ครับพ่อถ้าพ่อยังไม่เลิกยา
ทำไมแกไม่ช่วยฉันฉันเป็นพ่อแกนะเฮ้ย
เออคุณดีเจครับไม่ต้องเป็นห่วงผมจะพาเขาไปบำบัดเองครับ
ครับ
เฮ้ยเฮ้ยฉันไม่ไป
บำบัดให้หายเร็วๆนะครับ
ฉันไม่ไป
เราจะได้อยู่ด้วยกันอีกรอบ
ไป ฉันไม่ไป
โดนหนักแน่รอบนี้หนีออกจากสถานบำบัด
พ่อนะพ่อขอให้หายไวๆนะครับแล้วเราจะได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีก
ละครเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นการสะท้อนในชีวิตจริงเนาะช่วงนี้เนี่ยยาเสพติดระบาดมากนะครับอยากจะบอกว่าใครที่ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยชีวิตมีแต่จะล่มจมลงในส่วนตัวพ่อกรเนี่ยเห็นมาเยอะนะครับและพ่อกรก็เคยเป็นวิทยากรให้ความรู้โทษและพิษภัยของยาเสพติดด้วยนะครับเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันเลยไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือคนแก่อะไรก็ตามนะครับเพราะมันมีแต่โทษไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีทีวีนะครับ
กำเริบไปบำบัดไป
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย